ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ตามนี้ได้เลย แล้วก็กดค้นหา นี่มันก็จะขึ้นเป็นคลิปนี้คลิปแรก แล้วก็ลิงก์มันก็จะอยู่ก้องคลิปตัวนี้ หรือผู้ใดที่บ่อยากหาเราก็จะถิ้มลิงก์เอาไว้ก้องโพสต์เราให้ แล้วพอมาหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็กดตัวใดก็ได้ แล้วก็ถ้ามันดาวน์โหลด หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วมันก็จะเด้งมาหน้าล็อบบี้แบบนี้เลย จากนั้นก็ให้เรากดไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Resource Pack แล้วก็กดที่แพ็คของฉัน แล้วก็เลื่อนลงมาหาโตเป็นรูปอาหารนี้ แล้วก็เพิ่ม หลังจากนั้นให้เราไปเลือกแมปที่เราต้องการจะเพิ่มได้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Custom Biome นี่ตัวนี้ แล้วก็กดเปิด แล้วมันก็จะ Copy มาอีกอันหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Holiday นี่ตัวนี้ แล้วก็กดเปิดคือกัน แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Resource Pack แล้วก็ไปกดเปิดได้เลย แล้วก็ตัวนี้นำก็กดเปิดคือกัน ດຽວເຮົາຈະມາເບິ່ງວ່າເຄື່ອງມັນຂຶ້ນຄົບບໍ່ ກໍຈະມີປະມານນີ້ ກໍໜ້າຈະຄົບແຫຼະ ນີ້ກໍຈະມີໝໍ້ແລ້ວກໍກະທະທີ່ເພີ່ມເຂົ້າມານຳ ນີ້ ອັນອື່ນກໍຈະປະມານນີ້ ແລ້ວກໍອັນເພີ່ມມາໃໝ່ກໍຈະມີເປັນພວກຕົ້ນໝອກຕົ້ນໄມ້ ແລ້ວກໍໝາກເລັ່ນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍມັນຊິມີໜັງສືເຮັດອາຫານນຳ ກໍຈະປະມານນີ້ ກໍໄປລອງເຮັດເບິ່ງເອົາ ສ່ວນວິທີວາງກະທະກໍຄືໃຫ້ເຮົາກົດຍໍແລ້ວກໍວາງໄດ້ເລີຍ ໝໍ້ກໍຄືກັນ ກົດຍໍແລ້ວກໍວາງ.